สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผมไว้ครับ
นี่ค่ะ
เย้แล้ววันนี้เราสองคนเนี่ยนะครับมาเล่นเกมที่แปลกใหม่มากก็คือ Far Cry หก นะครับ ซึ่งเกมนี้ออกมาได้สักพักใหญ่แล้ว แล้วผมก็มีเล่น ๆ ไปบ้างแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปเล่นนะฮะวันนี้ผมอยากเอาของมาโชว์นิดนึงครับผมมีอุปกรณ์ในการเล่นที่โคตรเทพเลยครับ ไป MSI Radeon RX หกพัน XT Gaming X Trio สิบหก จี บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย เมื่อเทียบกับ RX ห้าพันเจ็ดร้อย XT แล้วเนี่ย มีความแรงมากกว่า สอง เท่าเลยนะครับ และ Deliver ดี เอ็กซ์ สิบสอง Ultimate ที่เพิ่มประสบการณ์อันสุดยอดให้กับเหล่าเกมเมอร์ และยังมี DirectX สิบสอง Ultimate ที่ช่วยในเรื่องของกราฟิกระดับสูง แล้วมันยังมาพร้อมกับ Direct Storage เอ พี ไอ เพื่อที่ทำให้เราโหลดเกมได้เร็วขึ้น ยังไม่หมดนะครับ คุณยังสามารถปรับแต่งไฟ อาร์ จี บี ให้กับการ์ดจอได้ตามต้องการ จะเปิด หรือจะปิด หรือคุณจะเปลี่ยนสี คุณสามารถปรับแต่งมันได้ด้วย เอ็ม เอส ไอ Center เป็นโปรแกรมที่เราสามารถควบคุมได้ทุกอย่างเกี่ยวกับ driver ของเรานะครับ และชุดระบายความร้อนแบบ Twin Force แปด Thermal System ที่ออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพในการปรับสมดุล ให้มีความเงียบและเย็นมากขึ้น ด้วยพัดลมแบบ Torque Fan สี่จุดศูนย์ ที่เป็นเทคโนโลยีสำหรับใบพัดเชื่อมกัน มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการรีดลมได้เป็นอย่างดีครับ และการ์ดจอตัวนี้ในส่วนของคอไปจะเป็นหน้าสัมผัสแบบแบนทำให้มันประกบกับชิปของ จี พี ยู ได้อย่างแนบสนิท นั่นทำให้การ์ดจอดูดซับความร้อนได้มีประสิทธิภาพครับ และการ์ดจอตัวนี้สามารถที่จะควบคุมการไหลของอากาศได้ด้วยนะครับ เพื่อนำอากาศไปยังตำแหน่งที่จำเป็น และสามารถระบายความร้อนได้สูงสุดด้วย ยังไม่หมดครับ และยังมีตัว Wave Curve สองจุดศูนย์ โค้งมนเหล่านี้จะจัดการกับกระแสลมที่ไม่ต้องการ และทำให้เสียงรบกวนลดน้อยลง ส่วนตัวฝาด้านหลังของการ์ดจอนะครับ มีความแข็งแรง ทนทาน ช่วยระบายความร้อนได้ และยังมีเทคโนโลยี Zero Frost ที่มาเพื่อช่วยประหยัดไฟให้กับพวกเรา เพราะพัดลมจะหมุนก็ต่อเมื่อความร้อนถึง หกสิบ องศาขึ้นไป และเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ ที่ เอ็ม เอส ไอ มีแอปพลิเคชันเสริมมาให้นะครับ อย่างเช่น เอ็ม เอส ไอ Center ที่ผู้ใช้งานอย่างเราสามารถปรับแต่งได้หมดเลยนะครับ อย่างเช่น สีของการ์ดจอ สีของอุปกรณ์ gaming หรือสีของ ซี พี ยู หรือจะทำให้พัดลมการ์ดจอหมุนเร็วๆก็สามารถทำได้นะครับ เป็นไงครับผมกับสิ่งที่ผมเอาไปโชว์ฮะเนี่ยแหละวันนี้ผมใช้เจ้าตัวนี้ในการเล่นนะ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยจัดครั้งเดียวอยู่ได้หลายปีเลยครับ เล่นเกมอะไรได้อีกหลายปีเลย แล้ววันนี้ผมมาเล่น Far Cry หก ในกราฟิกแบบ Ultra นั่นคือสูงที่สุดนะครับเล่นแบบจัดหนักจัดเต็มเลย
อืม โอ้
โอ้โห โอ้โห
อยากเห็นจังเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ย อยากได้อ่ะ
อุ้ยจ๋า
อยาก ไหนเธอถือปืนดิ
นี่
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย ค่อยๆโชว์ดิ ดูไม่ทัน
อะไร
เออค่อยๆหยิบมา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 
เยอะเกิน
เอามามา เฮ้ยจะ
นี่
เอ้ย
อะเจียบ
เอ้ย
เอ้ยอะเจียบ
เอ้ย
เอ้ย อะเจียบไม่
โคตรเกรียน ก็จะบอก
อะไร
บอกตัวที่บีเล่นเนี่ยเป็นตัวที่เล่นไปไกลแล้วแต่เกือบใกล้จะจบแล้วด้วยซ้ำนะแต่ผมเป็นตัวใหม่นะครับก็ตัวใหม่ซึ่งไม่มีอาวุธอะไรเลยมีแค่นิดหน่อยแล้วก็กับแมปที่เปิดไปเยอะมากๆแล้วนะฮะ อ่ะก็เป็นว่าวันนี้เดี๋ยวบีจะแบกผมแล้วกันอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเขาจะพาเธอไป พบความตื่นเต้นก่อนดีกว่า โอเคครับมาดูกับกราฟิกเอ่อขนาด
อืม โอ
อ่าปรับ ultra ดูซิว่าเราจะเล่นได้มันไหนแต่ผมเห็นมันหกสิบ
้
เอฟ พี เอส ตลอดเลยนะ เกรีย
สวัสดีค่ะ มีอะไรขายบ้างคะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ตัวละครเธอเป็นผู้ชายไม่ไม่ใจเย็นใจเย็น
อ้าว
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ
เขาต้องอินโลอย่างนั้นเหรอ ได้เลย
เฮ้ยเธอ
ว่าไง
เดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเขาจะพาเธอไปยึดป้อม
ไปดิ
โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปขี่เครื่องบินกันขับเครื่องบินไปทางนี้อ่าเขาสามารถเรียกเฮลิคอปเตอร์ได้ไหมไม่ได้ป่ะเธอเรียกได้ป่ะ
ได้
มีกี่ลำมีลำไหนป่ะให้เลือกอ่ะเลือกเลยสักลำมา
มีสามลำ เฮ้ย
เออหื
มาแล้ว
อหอนี้เลยเหรอ เออหือโอเคโอเคเดี๋ยวเขาซ้อนเดี๋ยวเขาซ้อนขึ้นขึ้นขึ้น
เออเขาขับเองเขาขับฮอเป็น
เอาละวู้หุย เดี๋ยวเขาจะบอกพิกัดนะ ไปเลย
ไต่ลดระดับจรวด
ไหวไหวปะเนี่ย เฮ้ยเธอเดี๋ยวลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ฮะทำไมทำไมทำไม
ลงลงเขาลืมไปว่าเรายังไม่ได้ยิงป้อมเรายังไม่ได้ยิงป้อมทิ้ง
ทำไมอ่ะ ไหนไหนไหนแป๊บนึงแป๊บนึง
ลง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 พื้นลงพื้น ไม่
ปืนอยู่ไหน ไปตรงไหนอ่ะ
เออต้องไปก่อนต้องไปก่อนขับง่ายไหมฮอขับง่ายไหม
ง่ายง่ายง่าย
ทำไมมันตื้อตื้อเหมือนจะพังตลอดเวลาเลยอะ อะไรอะเธอยิงเหรอ
เขาเผลอยิงอ่ะ
เออโอเคเดี๋ยวเธอต้องลงเนี่ยตรงถนนข้างหน้าเห็นปะเนี่ยเราต้องลงจอดถนนข้างหน้าเนี่ยเออ ค่อยๆค่อยๆอ่า จอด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 นิ่มๆจอดนิ่มๆเธอเธอเธอจอดนิ่มๆจอดนิ่มๆโอเค
นิ่มแล้ว
<laughs> นายโยกเลยลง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  อ้าวศัตรูนี่ว่ะเฮ้ย เธอแป๊บนึงเคลียร์มาก่อนเธอเธอเธอ โอเคโอเคโอเคมานี่ก่อน อ่ะ อ่ะมันตายยังอ่ะ โอเค เอาละ ทหาร ลงไปพุ่มตรงนี้
แบก
กด control เป็นการนั่งแบกไปไหน
ไม่รู้
เอาไว้ก่อนทิ้งก่อนมันหนักมันหนัก โอเควิ่งก่อนวิ่งก่อน
ข้างหน้ามีใคร
อุ้ยเธอมีคนไวเลยรอด้วย
มีอะไรอะ ข้างหน้ามีอะไรอะ
<laughs> รอด้วย
ไฮยีน่าไฮยีน่า
ยิงดิยิงยิงเธอมีปืน
เออ เออ
เธอมีปืน
วิ่งดีเอ
เธอมีปืน
เหรอเหรอ
เธอยิงมันดิโหปืนเธอโคตรดีเลยเธอไม่ยิงมันเฮ้ยมันขาเขาแล้ว
ได้เลย มันอยู่ไหน
ตายแล้วตายแล้ว โอเค
อ๋อ
อันดับแรกนะเราต้องวิ่งไปที่เขาลูกหน้าก่อนปะตามมาคือเสื้อผ้าที่เธอใส่อยู่อ่ะมันเป็นเสื้อผ้าที่ทำให้วิ่งเร็วขึ้นเว้ยเมื่อกี้เธอเลยวิ่งแบบปู๊ดวิ่งแซงตัวไฮยีน่าไปเลยอ่ะ
อ๋อ
เออ
คือเขา
ใช่ใช่มันจะมี skill ด้วย มันจะมีตัว วี แต่อย่าเพิ่งกดนะ มันจะเป็น ulti นั่นไงว่าแล้ว อะไรเนี่ยถามจริง เอามาเอามา
เราอยากรู้มันคืออะไรอ่ะ
ก็อย่าเพิ่งกดก็ได้ป่ะเดี๋ยวให้ใช้
เอาเหรอ
เอออันดับแรกนะเนี่ยเราต้องซูมเห็นป่ะข้างหน้าตรงตรงหน้าสะพานน่ะมันจะเป็นป้อมของศัตรูมันจะเป็นฐาน checkpoint ที่แบบว่าเออเหมือนเป็นเป็นเป็นอะไรเขาเรียกด่านเก็บเงินอะไรมานั้นอ่ะของศัตรูอ่ะ
อ่า อ่า
ใช่ทีนี้เขามีวิธีก็คือเราจะต้องซุ่มโจมตี จะทำอะไรเนี่ย เราต้องซุ่มโจมตีโดยการกด X มันจะถือโทรศัพท์ขึ้นมา กด X
เอ็ก
อ่ากด X แล้วก็ซูมไปโดยการลูกกิ้งเมาส์แล้วก็มองมาที่ศัตรูมันจะเป็นการ
อ่ะ
mark ศัตรูว่าเฮ้ยเนี่ย เห็นปะ
อือหือ
ซูมเข้าไปหาศัตรูให้เจอแล้วมันจะ mark พอมัน mark ปุ๊บเราก็จะเห็นศัตรูตลอดตลอดเวลาเลย
ไม่ไหวแล้วนะ
อุ้ย สวยแล้วศัตรูมาเธอมีเมนบาสุก้าบาสุก้าบาสุก้าอยู่ไหนควักบาสุก้าขึ้นมา
บาสุก้าบาสุก้า เธออยู่ไหน
ยิงฮอยิงฮอยิงฮอ
ไหนฮอไหน
ไหนวะเนี่ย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 
ไหน
ยิงยิง
ไหนฮอ
ข้างบนหัวเธอไง เอออีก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 
แป๊บนึงกระสุนหมดกระสุนหมด
เอาอีกเอาอีก
รีเดอร์ดิ
เอาเร็วเอาเร็ว
เออ
มันสามารถนี่ได้กระสุนมันสามารถที่จะเลี้ยวได้
กระสุนหมดแล้วเธอ
เอ้ยโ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 อ้ย
กระสุนหมด
เฮ้ย
บาสุก้าหมด
เฮ้ยช่วยเขาด้วย
บาสุก้ามันหมด โอ้ยมันช็อตขึ้นอ่ะ
มันจะพังแล้วมันจะพังแล้ว สวย
เยี่ยม
เฮ้ยเขาโดนอะไรยิงอ่ะ
กระสุนหมดอ่ะ
อุ้ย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 จะตายจะตายจะตาย เอกมาแล้วเออ เออ เออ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  เธอช่วยเขาด้วยเธอมาชุบเขาหน่อยเร็ว
เย้ย ทำไงฟื้นฟู
โอเค
ลุกขึ้นมา ทหารต้องการกำลังพล
มายิงมันมายิงมันเร็ว
เธอปืนเขาจะหมดแล้วอ่ะ
เป็นปืนเป็นปืนปืนเห็นไหม ข้างหน้าเราเธอข้างหน้าเรา เฮ้ยบะหุยโอ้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 เขาเพิ่งเห็นนะเป็นรถถัง
ใช่รถถังเขาเขายิงคนรถถังไปแล้วนี่
เธอเธอ เธอ เธอมีระเบิดไหม เขาเองเขาเองเขาเอง
อ๋อ หนอนต้องเจออันติหน่อยเป็นไง เอ้
เธอ
ย ฮะ
อันติเต็มเต็มเขาเลย เออเขาแตก
อ้าว
เขาแตก
ฮัลโหลเพื่อนขึ้นรถมาเลย
หมดความอดทนแล้วเด้อ
ขึ้นรถมาเลย เพื่อน
ขึ้นได้ไหมโอเคโอเคโอเค
ขึ้นมา
เอาเลยเขาขึ้นปืนก่อน
ว้าว
เขาจะขึ้นปืนเขาจะขึ้นปืน ขึ้นปืนไงวะ เอ่อเดี๋ยวนะ เอ่อเธอลงก่อนไหมลงก่อนไหมลงก่อนลงก่อนเออเร็ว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 ระเบิดแล้วว้า
เออเออ ลงก่อนละ ว้า
ยมาเร็วเออ
ยไฟติดไฟติดไฟ
เออ ให้เขาด้วย
ติดไฟ ติดไฟ
ให้เขาด้วย
วิ่งแล้วแม่แม่หนูวิ่งก่อนนะจ๊ะ
ให้เขาด้วย เธอกลับมาช่วยเขาก่อน
ฮะ
กลับมาช่วยเขาก่อน
เอ้า
เร็ว
ทำไมเขาอึดจังเลย
ลม น่าจะไปไหนอ่ะ
แล้วเธอจะไปไหนอ่ะ
อ้าวเห็นเธอขับรถจะพาไปไหน
ไม่รู้จะพาเธอจะไปไหนอ่ะจะได้พาไป
เออแล้วลงก่อนดูแผนที่ก่อนมันจะมีที่หนึ่งที่มันถ่ายรูปเฟี้ยวๆเลยอ่ะไปดูถ่ายรูปกันไหม
อือฮึ
เออโอเคหนีจากความวุ่นวายเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เข้าสู่ความเงียบสงบ อือหือ อัลตรานี่เป็นยิ่งแสบตาแล้วก็ช่างเป็นอะไรที่ตะกรานตราจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
แม่อยากจะแบบเอาตูดถลายลงไปตรงเนี้ย ลงไป
ตูดร้อนพอดี
เท่าลองดิเธอลองดิ สามสองหนึ่งไป
ไม่เข้าไปก่อน
อุ้ยไปไม่ได้แล้วอ่ะ อ้าวโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ อะไรของเธอเนี่ยเอาใหม่ดิอุ้ยมันมัน อย่าเอาตูดถลาย
ว้าย ไม่เอาอ่ะ
โอ้
อยากโดดร่มไง
โห ยิปปี้
เธอไปขึ้นฮอแล้วโดดร่มลงมาไหม
ยิปปู ว้าว โคตรมัน เธอไปโดดหอ เออว่าขึ้นหอแล้วโดดรถไป
อืม
map เปิด map เปิด
อยากเห็นวิวสวยๆเปิดแมป
map เปิด map เปิด map เดี๋ยวพี่พาไปน้อง นี่บอกเลย
เฮ้ย
นี่หอเนี้ยเจ๋งมากเลยนะเธอขับเขานั่งหลังไป
โอเค
Let's go
let's go
ฮอเนี้ยมันสามารถแล่นอ่าบนน้ำด้วยนะรู้ป่ะ
ว้าว
ไปเลย วู้
วู้ฮู
โอ้ยวิว้ดีวิวดี ไปไหนจะไปไหน
เราจะมุ่งหน้าไปทางไหนดี
อันไหนก็ได้ที่วิวสวยๆแต่ช่วงนี้มันมืดแล้วอ่ะพอมืดแล้วเสียงเสียงไม่ค่อยสวยเลย เฮ้ยเธอไปถ่ายรูปภูเขาล่างนี้ไหมบนยอดอ่ะ เราก็โดดไปตรงยอดไหมในยอดเขาเนี่ยเราก็ไปถ่ายรูปกันนะปะ
ไหน อ่ะฮะ
โดดเรามาโดดก่อนนะตามเข้ามากด
โอเค
กดตัว อีไป
เอาเลยนะโดด ยัง
Let's go วู้ฮู้กลางร่ม
วู้ฮู้
เห็นนี่เขามาตามเข้ามานะ เนี่ยเนี่ยข้างล่างแล้วเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยตรงที่มันมีสะพานสลิงข้ามไปอ่ะ
เขาตกปลาแน่เลย
<laughs> มันไหมถามจริง
มัน
เธอไม่เคยโดดร่มเลยก็พามาโดดร่มเลยดิ โอเคถึงพื้นละ ไป ไปนี่ไปนี่อ่าอ่าเขากดเดี๋ยวเขานี่เองเธอกด F ตามเลย F ค้างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไก่จีเขาไก่จีเขา
ฮะ
ไก่จีเขาทำไมเนี่ย
เฮ้ยนี่มันไก่ไว้อันนี้มันไก่พิษมันไก่อันตรายโอ้โหแล้วเธอ แล้วเธอเอาบาซูก้ายิงเลยเหรอ
ก็มันจีเขาอ่ะ
โคตรเถื่อนกด F กด F ค้างไป เอาปืนก็ได้ปะไม่เห็นต้องบาซูก้าเลย
เธอจะได้กินไก่ย่างไง
นี่ไปตามมา
ไปไหนอะ
ข้าจะพาเธอไปขับเรืออ๋อก็ขับมาแล้วรถก็ขับมาแล้วเรือยังไม่เคยขับเลยเอาซะหน่อย
จริง เอาใส่
เฮ้ยมีป้อมปืนด้วยเหรอ
หนึ่ง
เฮ้ยเธอเขาป้อมปืนให้ไหม
เอาเลย
Let's go
แล้วเราจะไปยิงอะไรเอ่ย
เผื่อไว้เผื่อไว้ ขณะนี้นะครับเราอยู่กันในโลกที่ชื่อ Far Cry หกเบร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 กถึงแล้วนะอีดโอเค เอาละจุดที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีปลาทะเลอยู่นะครับซึ่งปลาทะเลตัวนี้เนี่ยเป็นปลาที่หายากมากๆเลยนะครับคุณท่านผู้โดยสาร
จริงเหรอคะท่านท่านชาวประมง
ใช่ครับตอนนี้เนี่ยวันนี้นะครับผมจะพาคุณเนี่ยลงไปโดดน้ำดูนะฮะว่าปลาตัวนี้มันสีสวยขนาดไหนไปคุณพร้อมที่จะลงไปดำน้ำหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เอาเลยโดดเลยครับ
ตุ่ม
ลองดำดูไปครับ
ไหนปลา
มันจะอยู่ใต้ลึกใต้ทะเลครับ
จุดล่าปลาสาก
ระวังหายใจไม่ทันด้วยนะครับ
อุ้ย อาจจะไม่ทันค่ะ
ขึ้นมาครับขึ้นมาครับขึ้นมาครับขึ้นมาก่อนครับขึ้นมาก่อนครับ
ก็มาขึ้นค่ะขึ้นไงคะ
กด spacebar ขึ้นมาครับ spacebar ขึ้นมาครับ อ่าหายใจครับหายใจครับ
คุณคุณคุณไปหน่อยได้ไหม
<laughs> ผมไม่ไปผมมาเป็นประมงนานแล้วผมเป็นประมงนานแล้ว
ทำไมคุณไม่ลงอ่ะ
อ่าคือ
คุณเก่งอ่ะ
คือผมอ่ะอยู่ที่นี่มานานแล้วผมเมาทะเลมากบางที
ลงไปให้ดูหน่อย
ไม่ผมเบื่อไงผมลงบ่อยแล้วก็เลยแบบ
ไม่เห็นเจอปลาเลย
มา อ่ะคุณอาจจะต้องดำไปอีกเมื่อกี้คุณยังดำไม่ลึกมากไงมันก็เลยไม่เห็นน่ะ
เหรอ
ใช่คุณลองดำดู ไปเลยครับไปเลยครับ
ไม่มีเลยอ่ะ
ต้องดำลึกๆครับดำลึก
ตายทำไงเนี่ย
ๆก็ถ้าเกิดใกล้จะหายใจไม่ออกก็ขึ้นมาเลยครับ
อีกแล้วอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นขึ้นครับขึ้นครับผมว่าวันนี้ปลาน่าจะไม่ออกมาเที่ยวน่ะ
คุณลองไปดูให้หน่อยดีอยากรู
ผม้ไม่ลงน่ะแสดงว่ามันไม่มีปลางั้นเราไปกันดีกว่าครับ
โอ้โหทำไมไม่ลง
เอ่อเดี๋ยวผมจะพาคุณไปนะครับ เอ่อเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายซ้ายเยอะเยอะซ้ายเยอะครับซ้ายเยอะซ้ายซ้ายซ้ายอ่ะฮะนั่นแหละฮะตรงไปเลยครับแถวนี้เนี่ยเป็นป่าชายเลนนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาปลูกพืชปลูกผักกันอะไรแบบเนี้ยฮะแล้วก็จะรักษาไว้คุณก็ไม่ต้องล้อขนาดนั้นก็ได้ครับคุณก็ <laughs> คุณก็ตรงไปก็ได้คุณเห็นขอบอ่ะคุณไม่ต้องล้อขนาดนั้นนะ นี่แหละนี่แหละ โอเคเดี๋ยวเราจะจอดตรงนี้นะเพราะว่ามันค่อนข้างต้องเดินเท้าแล้วน่ะ
มา
เบรกเลยเบรกเบรกเบรก แถวนี้นี่ แม่ ช่างกว้างใหญ่ไพศาลซะจริงๆเลย
ทะเลสีดำ
จริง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 
ไม่นาน
เฮ้ยคุณนั่นนั่นนั่นขอนไม้เลยนะผมเห็นขอนไม้มีตาด้วยตาเรืองแสงด้วยเห็นไหมดูดิ
ไหน
เนี่ย
จระเข้โอ้ยโอ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
อะไรอะ อ้าว
เฮ้ยผมโดนสารพิษเฮ้ย
มันกินมันกินเธอมันกินเธอ
เฮ้ย ทำไมเคมันทำไมเคมัน
มันกินเธอ
เฮ้ย
เอ๊ะ อโดนอโดนค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
ยิงยิงยิงทำไมเฮ้ยนี่ก่อนนี่ นี่
เออ
เร็ว เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเข้เป็นอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมอะมันเป็นไรอะ
ไม่รู้ว่ายน้ำหนีก่อนตอนเนี้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยทำไมตัวมันแดงงั้นน่ะ อุ้ย
โหดจังเลย เธอพามาดูอะไรเนี่ย หึเธอรู้อยู่แล้วใช่ปะ
จะพามาเที่ยว พามาเที่ยวป่าดงดิบ
รู้รู้อยู่แล้ว
ไม่รู้ จบไปแล้วนะครับกับเกม Far Cry หก นะครับก็เป็นเกมที่เราไม่เคยหยิบมาเล่นเลยแหละเพราะว่ามันเป็นเกมที่เป็นเนื้อเรื่องคนดูน่าจะไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าถ้าลองดูก็สนุกดีนะเล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรอ่ะสนุกดีแล้วก็วันนี้ถ้าเกิดชอบคลิปก็ฝากกดไลค์
ค่ะ อืม กด subscribe
กดแชร์และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กันเยอะนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับตัว
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
เอ็ม เอส ไอ เนี่ยครับเขาฝากกิจกรรมมาด้วยนะครับเป็นกิจกรรมที่
อ๋อ
ให้ทุกคนเนี่ยสามารถไปร่วมสนุกได้สำหรับใครที่ใช้การ์ดจอรุ่นนี้ซีรีส์ หกพัน เนี่ยนะครับก็สามารถไปเล่นกิจกรรมกับทาง เอ็ม เอส ไอ ได้ก็สามารถดูรายละเอียดที่ด้านล่างหน้าจอนี้นะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวก่อนครับยังไงไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย